เดินมาอีกหน่อยเจอกล้วยเป็นเครือเลย สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเป็นวันที่ 12 เมษายน 2568 นะคะ เราจะพาทุกท่านมาเที่ยวตลาดคลองถมประจันตคาม เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าวันนี้ที่ตลาดคลองถมมีอะไรให้เราได้เลือกซื้อเลือกหากลับไปกินที่บ้านบ้างนะคะ ผู้คนก็เริ่มมาเดินกันคึกคักแล้วนะคะ ตรงโซนที่เรากำลังจะเดินไปนี้เป็นชาวบ้านนำมาวางขายนะคะเป็นอาหารพื้นบ้านซะส่วนมากนะคะ ตรงนี้ที่เรามองเห็นก็จะเป็นฝักบัว สายบัว แล้วก็ไหลบัวนะคะ ตรงขายปลาสดก็นั่งทำกันแบบนี้เลยนะคะ ใส่กระมังมาวางขายเลยนะคะ เดินถัดมาอีกนิดนึงก็ตรงนี้ก็จะเป็นขายพวก พันธุ์ผักต่างๆนะคะ ผักสวนครัวนะคะ เลือกซื้อเลือกหาไปปลูกได้ตามใจชอบนะคะ ออกมาโซนนอกๆแบบนี้จะไม่ค่อยมีคนเดินสักเท่าไหร่นะคะ มาเจอมะละกอฮอลแลนด์นะคะ ก็น่ากินนะคะ ราคาต่อลูกก็พอซื้อได้นะคะ อันนี้ก็มาเจอเห็ดบดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะแวะซื้อไปแกงหน่อยนะคะ เห็ดบดนะคะ นี่มีผักชะอม ไว้ไปใส่พร้อมนะคะ มีหน่อไม้ในใบย่านางด้วยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะซื้อทั้งเห็ดบดแล้วก็หน่อไม้ที่อยู่ในน้ำใบย่านางนะคะ เอาไปแกงเย็นนี้นะคะ เดินถัดมานะคะ ก็มาเจอกล้วยเป็นเครือๆเลยนะคะ
พูดแม่ลูก
อยากกินทุเรียนแต่ราคาก็แอบแพงอยู่นะคะ อดใจรออีกนิดเนาะ
เอาอะไรดีมาเลือกกันก่อนเลยแล้ว ทำบุญใส่บาตรได้เลย หนึ่ง
ตอนนี้คนเยอะมาก นี่ยำแหนมเจ้าอร่อย เจอกันแล้ว <laughs>
หนูกินอันนี้อยู่หนูหิว
เหรอหิวมากเลยเหรอ แล้วไหนน้ำไหนน้ำนี่น้ำลำไยเนี่ย
นั่นเจอครูที่อยู่โรงเรียนหนูจะเรื่องครูไปจากนี้
เหรอ ซื้อหมูดีกว่า เนี่ยเอาชิ้นเนี่ยก้อนเนี่ย เนี่ยเอาก้อนเนี่ย เนี่ย บอ เออ บอแม่นเนี่ยก้อนเนี้ยเลย ก้อนนี้ เอาพ่อค้าไม่อยากขายซะแล้วเอา โอ้โห แล้วหนูได้ครบยัง ฮะ หนูได้ครบยัง
ยังไม่รู้ เนี่ยหนูลืมที่คาดผมมาใหม่
เหรอ
ที่คาดหนูไปร้านมาไม่สวยยัง
ไปดูของที่จะไปวัดพรุ่งนี้ก่อน พรุ่งนี้เอาอะไรไปวัดดีเนาะ ยังไม่ได้ของไปวัดเลย เดินสิเดิน อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะกดกระดิ่งนะคะจะได้ไม่พลาดชมคลิปต่อไปนะคะเดี๋ยวเรามาเดินดูของกันต่อเลยนะคะอันนี้คือมะนาว ราคาก็แอบดีอยู่นะคะ เดี๋ยวเดินไปดูลำไย เอาลำไยไปวัดดีกว่า
10 บาทเลยครับทุกบาทได้นะครับ